เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆเพื่อนได้ชมโอ้ยดูดูดูตั้งใจหน่อยนะครับ มีของสวยๆเพื่อนได้ชมอีกแล้วนะครับ ชุดที่เห็นอยู่นี่คือเป็นชุดคอม้าของ ตัว Ford Ranger ตัวเตี้ยนะครับผมทำความสูงที่ 7 นิ้วครับ เอา นะครับผมเป็นผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานนะครับเพื่อนๆก็ <coughs> บอกได้เลยว่า ชุดยกคอม้าของ handmade เรานี้ รับประกันถึง 10 ปีนะครับ เป็นงานคุณภาพทุกชิ้น เน้น สร้างชุดคิดประกอบและไม่ได้ดัดแปลงตัวรถนะครับ เอางานใหม่จับขันน็อตเลยนะครับผมโอ้ยดู นะครับดูเนื้องานใกล้ๆกันก่อนครับ นะครับคอม้านี่หนาๆเลย เหล็กชิ้นเดียวดัดขึ้นรูปนะครับ <coughs> โดยเฉพาะแกนรับลูกปืนนะครับผมเนื้อเหล็กเป็นเหล็กพิเศษที่ ทำขึ้นมาเพื่อการรับลูกปืนโดยเฉพาะเหนียวแข็งนะครับ โอกาสหักนี่น้อยมากๆนะครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ <coughs> ดี เยี่ยมโอเคเพื่อนๆดูเนื้องานใกล้ๆครับคอมาซ้ายขวานะครับผม <coughs> ชุดประกบเทิร์นเพลาอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับ สายอ่อน3เส้นสแลก4ตัวนะครับ มีรัดแหนบด้วยเอาละครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในสินค้าของเราขอบคุณ โอ้เย่